สวัสดีครับบอลนะฮะ เมื่อกี้ที่เห็นไปสักครู่เนี่ยฮะ ก็คือตัวนี้เลย Oriental Princess for Men Secret Code Eau de Toilette
น้ำหอมตัวนี้เนี่ยฮะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์จาก Lemon Verbena ผสมกับ Mineral Notes แล้วก็หอมนุ่มละมุนอบอวลด้วย Musk อีกด้วยครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นใช้แล้วไม่ระคายเคืองแน่นอน แถมยังปราศจากสีอีกด้วยครับ
พูดถึงกลิ่นของตัวนี้นะฮะ วันจะมาลองฉีดให้ดูกันเลยว่ากลิ่นเป็นยังไง กลิ่นแรกที่รู้สึกเลยรู้สึกถึงความสดชื่น รู้สึกถึงความหอมมาก แล้วก็มีแบบความอบอุ่นในตัวแล้วก็ความเซ็กซี่ด้วยอ่ะมันผสมกันหมดเลยแต่ว่าไปทางเซ็กซี่มากกว่า นอกจากกลิ่นดีแล้วเนี่ยดีไซน์ก็ยังดีอีกนะฮะ จับง่ายแล้วก็มีความเรียบหรูในตัวครับผม ขวดเล็กกระทัดรัดดีในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะพกไปไหนได้สบายเลย พกขึ้นเครื่องได้ด้วยสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับบอลว่าใช้ได้ทุกโอกาสเลย ไม่ว่าจะไปทำงาน ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเที่ยวคาเฟ่ เที่ยวกลางคืนนี้บอกเลยครับ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยฮะ ทางแบรนด์เขาบอกมาว่าติดทนนานถึง แปด ชั่วโมง เรียกได้ว่าฉีดทีเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยฮะ ประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับบอลว่าน้ำหอมเนี่ยเหมือนเครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายฮะ ฉีดแล้วทำให้เราดูดีมากขึ้น อย่างเช่นตัวนี้ครับ ฉีดแล้วเข้ากับชุดอะไร หรือ mix and match กับชุดอะไรก็ complete หมดเลยครับ นอกจากหอมแล้วดีไซน์ดีแล้ว ราคาเนี่ยดียิ่งกว่าครับผม นี่ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาเพียง หกร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง สำหรับใครนะฮะที่ใช้กันแล้ว อย่าลืมรีวิวแล้วก็คอมเมนต์กันใต้คลิปด้วย นี่เลยตัวนี้ Oriental Princess for Men Secret Code Eau de Toilette ครับ